วันนี้พี่อู๋กับพี่หมีก็มาเก็บ footage นะครับ ทำ MV รอติดตามกันนะครับวันนี้เป็นไงบ้างพี่หมีเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับร้อนอากาศร้อนมากเลยวันนี้แดด สุดยอด
ไปมาหลายที่เลยครับอันนี้พี่อูฐตอนนี้อยู่ที่ข้าวสาร กลางวันมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ แต่เห็นเขาว่ากลางคืนมันก็คึกคืนนะขาดแค่ชาวต่างชาติ
เคยมาเที่ยวไหม
อุ้ยประจำแต่ก่อนนะ
เที่ยวกินเหล้าอะไรเงี้ย
ใช่ อ้าวจะต้องการอะไรเฮ้ยพี่หมีเมื่อวานบริษัทไอ้มินิเขาติดต่อมาว่ะเขาบอกเขาโทรหากูเขาจะให้รถ
อ่า
ให้พวกเราแบบไปใช้ถ่ายทำอะไรเงี้ย
แล้วติดต่อว่าไง
เขาบอกจะให้รถมาคันนึงแต่กูปฏิเสธไปบอกว่าเนี่ยผมขับรถไม่เป็น
อ่า เออ
แล้วเพื่อนผมชอบขับมอเตอร์ไซค์ถ้าเกิดจะจ้างจะสนับสนุนเนี่ยผมขอ 3,000 ผมกับเพื่อนคนละ
เออ
1,500
มินิไม่เอา
แล้วก็มึงบอกว่ามึงคิดค่าแรง 1,500 ไงกูก็เลยคิดให้กูบอกเขาให้ 3,000 ไง
แต่มินิไม่เอา
ก็มึงมีรถแล้ว กูบอกเขาบอกเขาเสียงเขาดีใจนะ กูว่าไม่ทันเราหรอกจริงๆโหแล้วว่าเราไม่เฟี้ยวกว่ากันเยอะ
คิดไปเยอะแล้ว
เหลี่ยมเลิมเราอะเป๊ะกว่าไม่ได้แดกหรอกจริง
สรุปมินิก็ไม่เอา
ไม่เอาหรอก 3,000 อะมินิมามึงเอาไปซื้อของไม่ได้นะ แต่ 3,000 อะมึงซื้อของมึงทำอะไรได้นะเว้ยมันคิดไม่ทันเราเว้ยเพื่อน โอเคปะ